สวัสดีค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเราก็ได้ผงเต้าฮวยมาจากไทยนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำเต้าฮวยกันค่ะทุกคน มันเป็นเต้าฮวยสำเร็จรูปนะคะ นี่ก็จะเป็นผลไม้กระป๋องของญี่ปุ่นนะคะทุกคน ก็จะเราจะทำเป็นเต้าฮวยฟรุตสลัดนะคะทุกคน แล้วก็สับปะรดกระป๋องค่ะ อุปกรณ์พร้อม เราไปตั้งไฟกันดีกว่าค่ะทุกคน นี่ค่ะ เราก็ต้มมาสักพักแล้วนะคะทุกคน แล้วก็คนคนคนให้มันไปทางเดียวกันนะคะ ให้ผงเต้าฮวยละลายให้เรียบร้อย แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะทุกคน นี่ค่ะ เรามาเตรียม ผลไม้กันเลย นี่ค่ะ ก็จะเป็นสับปะรดนะคะ สับปะรดกระป๋อง นี่ค่ะ ผลไม้กระป๋องต่างๆนะทุกคน อุ๊ย ทุกคนอันนี้มี มีผลไม้หลายอย่างเลยค่ะ อันนี้เราก็จะเตรียมเป็นกระปุกเล็กๆไว้นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นวุ้นนะคะทุกคน กระปุกเล็กๆไว้เวลากิน กระปุกนี้มาจากกระปุกน้ำแข็งนะทุกคน นี่ค่ะ เราก็ใส่ไว้เลยเวลากินนะจะได้สะดวกสะดวกหน่อย ทำทีก็จะทำเยอะนะคะทุกคน แต่ทำเยอะแต่ก็กินแป๊บเดียวก็หมดค่ะ เพราะเราอยู่กันสามคน นี่ค่ะ ใส่ผลไม้เยอะๆ ตามใจชอบเลยค่ะทุกคน แล้วก็พูดถึงก็ทำง่ายนะ บางทีก็ต้องขอบคุณโควิดนะคะทุกคนที่ทำให้เราได้อยู่บ้านเยอะ แล้วเราก็ได้หัดทำนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย นี่ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นวุ้นนะคะทุกคนใส่เยอะๆไปเลย นี่ค่ะ ดูทุกคนดูแค่เครื่องนี้ก็ครึ่งกระปุกแล้วนะทุกคน เห็นไหมเรียบร้อย ต่อไปก็ใส่สับปะรดค่ะ อุ๊ย ยังไม่หมดอีก เพิ่มไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ใส่เยอะๆ อ่ะ ครึ่งจริงๆ แล้วเต้าฮวยเราจะได้แค่ไหนเนี่ยก็ใส่ไปเรื่อยๆค่ะ ใส่ไปให้ครบนะคะทุกคนเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน เรามาใส่เต้าฮวยกันเลย เต้าฮวยเราก็เย็นแล้วนะคะทุกคน แต่ปกติคนอื่นเขาก็จะกรองนะ เวลาเขาทำขาย แต่เราก็ไม่เป็นไรค่ะ เราทำกินเอง เพราะมันเริ่มเย็นแล้ว มันเริ่มจับตัวแล้วเห็นไหมคะทุกคน ดีอย่างเต้าฮวยสำเร็จรูปตัวนี้มันไม่หวานมากนะคะทุกคน รสชาติพอดี เพราะว่าตั้งแต่มาอยู่ญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยนิยมกินหวานเท่าไหร่นะทุกคน เหมือนกาแฟน้ำชาแบบ เอาง่ายๆถ้าถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเรานี่จะมองเลยโอ้ยจืดมาก ชากาแฟเขาจืดมากค่ะทุกคน เขาสามารถกินชากาแฟแทนน้ำได้เลย เขาค่อนข้างกินรสจืดนะคะ แล้วก็เติมไปเรื่อยๆค่ะทุกคน นี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็เอาเข้าตู้เย็น แล้วก็รับประทานได้เลยค่ะ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ้าน Morita Family ด้วยนะคะ บ๊ายบาย